สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกับช่องแม่เหนียงพารวย channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่เหนียงก็มีแนวทางจากเลขสูตรคำนวณแม่นๆมาฝากท่านผู้ชมค่ะ เป็นเลขสูตรคำนวณที่เข้ามาแล้วหลายงวดติดนะคะ เห็นว่าเข้าดีค่ะ เดินดีต่อเนื่องมาหลายงวดแล้วก็เลยอยากนำเสนอท่านผู้ชมค่ะ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะคะ ก็เลยอยากจะเอามานำเสนอค่ะ เป็นเลขสูตรคำนวณของคุณลุงใจดีท่านหนึ่งค่ะ ตามสถิติที่ดูมาเข้าดีนะคะ งวดวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ ได้มาที่หมายเลขสูตรหนึ่งได้มาที่หมายเลขเจ็ดแปดหนึ่งค่ะ สูตรสองนะคะ หกเจ็ดแปดค่ะ ผลสรุปที่ออกมานะคะ เลขบนออก เก้าศูนย์หก ค่ะ ข้างล่างออก เจ็ดหนึ่ง ค่ะ เห็นว่าสูตรหนึ่งเข้ามาทั้งสองตัวเลยนะคะ แล้วก็สูตรสองก็เข้ามาที่เลขหกหน่วยบนค่ะ ไปที่วันที่สองพฤษภาคมหกหกกันเลยนะคะ งวดนี้สูตรหนึ่งได้ ห้าหกเก้าค่ะ สูตรที่สองได้มาที่หมายเลขสามสี่ห้าค่ะ ผลออกมาข้างบน ศูนย์หนึ่งเก้าค่ะ ล่างออกหกห้าค่ะ เข้าดีนะคะ สูตรที่หนึ่งเข้าทั้งสามตัวเลยค่ะ เข้าทั้งบนบนและล่างเลยค่ะสองสูตรจะเห็นได้ว่าสองสูตรสองสูตรจะมีตัวที่ตัวเลขที่ชนกันอยู่นะคะ เหมือนวันที่ สิบหก เมษายน หกหก ก็ชนกันไปที่เลขเจ็ด เลขก็ออกมาข้างล่าง เจ็ดหนึ่ง ค่ะ วันที่สองพฤษภาคมก็ชนกันไปที่เลขห้าค่ะ ข้างล่างก็ออกหกห้าจะเห็นว่าเดินล่างดี แล้วก็จะไปบนหนึ่งตัว ล่างสองตัวเรามาดูงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกหก กันเลยค่ะ ว่าจะได้เลขสูตรคำนวณตัวไหนนะคะ สูตรนี้ใช้ได้จริงนะคะ มีอยู่จริงนะคะ เคยทำให้ดูแล้วนะคะ ในสูตรที่หนึ่งค่ะ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ ได้มาที่หมายเลข เจ็ดแปดหนึ่ง ค่ะ สูตรสองได้ที่หมายเลข ห้าหกเจ็ด ค่ะชนกันไปที่เลขเจ็ดนะคะ หรือจะมาคู่กัน หรือจะไปยังไง ผลรอผลสรุปนะคะ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกหก เป็นแนวทางที่ แม่นค่ะ แล้วก็ เข้าดีต่อเนื่อง เลยอยากจะนำเสนอท่านผู้ชมค่ะ น่าจะมีประโยชน์แก่ท่านผู้ชมนะคะ เก็บไว้พิจารณาค่ะ งวดนี้ก็ชนกันไปที่เลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดเป็นเลขที่น่าสนใจค่ะ จะไปเจ็ดบนหรือเจ็ดล่างก็รอพิจารณาดูนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ให้ท่านผู้ชมเก็บไว้พิจารณาดูเผื่อจะมีประโยชน์ มีตัวเลขที่น่าสนใจนำมาจับใส่ก็ จับใส่ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และก็ขอขอบคุณสูตรคำนวณจากคุณลุงใจดีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ